จองน่า r ว l a x เนี่ยอันนี้จนจ่บลูดีม้มันจะขอลสเหมือนบลูเทียนดีย 오케이. 아, 그럼 그때 ဝ자 봐. 저 루크마이 삐계 a c 아롱 넣게 해놔 봐. 오 리요시 호텔에 들어가면. 아, 와머비. 오케이, 렛츠 고. 세약 너. 3 3 โอเค three two one โอเคล a งจลุกแลแล้ไม่ขจะองแปีท่าไลุกไหีก้องมาบาีก้องมาบว่าลกไีสวยก้องมาแลแ่ีไปาช่วาาต้องที่ปีนี้ก้องมาไปกว่าต้องห่งลุนี่ทีนี้่ย impossible <c oughs> ไอ้น้อจนเอากิจบีอาเวไปไล่တော့มั้ยဟုတ်พี่ဖြာဒီこ๊ะတော့จိုးโอเคนายเส้นสายใหม่กันได้มั้ยวะเนาะสั่นใหม่ไปได้ยังล่ะสั่นใหม่ใหม่เนาะออสินพี่สั่นใหม่ก็ซော့แล้วแหละเอาละก็โค ก็เ่อาไปโอ้ล้บีเล้าสีล้เวลาอะไรเออวลาจะนอรกจะน้อเวลาเขาอยาสรุปย่างกง่ปกอี่ย่าไหวปแ่นมี้ปีอ่งอุ่ยัลนเวลาท่ไปลนะอฟพันย่ไม่ยากหูแฟนันย่าที่นจะพี่ลมีพี่ยาเป็นพี่แท้เป็นพี่วู้เวยพี่ว่าเลยพี่ว่า တူတူဆောက်လို့ရတာရရအကောင့်နဲ့မက်ပေးဘူးဟာဟာအ